เรื่องที่2ครับที่วันนี้ผมนำมาฝากนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่คราวนี้ไม่ใช่ในประเทศไทยครับมันเกิดขึ้นที่สิงคโปร์แล้วมันก็หนักข้อไม่แพ้เมืองไทยเหมือนกันแล้วก็วิธีการเนี่ยค่อนข้าง advance ครับล่าสุดนะครับทางรัฐบาลสิงคโปร์ก็มีการพิจารณาที่จะกลับมาใช้การเฆี่ยน ผู้กระทำผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงประเภทนี้เลยโดยเฉพาะนะเพราะว่าในปี 2024 นะครับมีชาวสิงคโปร์เนี่ย ถูกหลอกเงินไปมากกว่า 1,100 ล้านเหรียญสิงคโปร์หรือราวๆ 27,000 ล้านบาทคือถ้าเทียบกับเมืองไทยนะเมืองไทยปีนั้นนะหรือปี 2024 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ 23 ก็ 24 เนี่ยประมาณ 80,000 ล้านบาทนะของเมืองไทยนี่โดนนะเขาก็บอกว่าในปี 2024 เนี่ยมันสูงขึ้นกว่าปีก่อนๆเนี่ยถึง 70% ในประเทศสิงคโปร์นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ ทางนายตันอู่หมินนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็สสของสิงคโปร์เนี่ยได้เคยออกมาเรียกร้องครับว่าให้มีบทลงโทษเฆี่ยนตีแล้วก็ ในคดีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีความรุนแรงมากๆนะต้องบอกเลยว่าโทษเฆี่ยนตีของที่นู่นมันโหดมากนะ คือ เกือบตายอ่ะเรียกว่าตายได้เลยนะเรียกว่าโทษประหารเลยดีกว่าเพราะว่าโหดมากนะครับสำหรับโทษการเฆี่ยนตีหลายคนอาจจะบอกว่ามันดูหน่อมแนมหรือว่าดูเบานะจริงๆมันหนักมากๆนะครับสำหรับการกระทำผิดแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากโทษเฆี่ยนตีแล้วเนี่ยจะมีโทษจำคุกสูงสุดถึง19เดือนซึ่งมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับทางด้านรัฐมนตรีมหาดไทยของสิงคโปร์นะนางซุนเชียหลิงนะครับเขาก็ออกมาพูดว่าเฮ้ย ไอ้การโกงของสแกมเมอร์เนี่ยมันมีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆด้วยแล้วมีการหลอกลวงให้เหยื่อนะครับแปลงเงิน ให้กลายเป็นคริปโตเคอเรนซีก่อนที่จะโอนออกไปแล้วก็การทำแบบนี้มันเป็นการหลีกเลี่ยงครับเพื่อไม่ให้ธนาคารเนี่ยสามารถตรวจจับได้แล้วก็ การรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันก็จะหายไปไงเพราะว่า คนเนี่ยถูกหลอกให้ไปซื้อ ตัวคริปโตเคอเรนซีก่อนที่จะถูกหลอกไปอีกที นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยสิงคโปร์ก็ได้เพิ่มกฎหมายครับเพื่อแก้ปัญหาอาชญากรรมทางด้านไซเบอร์โดยเฉพาะ การเพิ่ม มาตรการเข้มข้นมากขึ้นในเดือนมกราที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้ผ่านร่างกฎหมายอนุญาตให้ตำรวจเข้าควบคุมบัญชีต้องสงสัยทันทีนะครับก็คือจะเป็นเหยื่อก็ดีหรือว่าเป็นคนที่ถูกโอนไปก็ดีนะ ทางตำรวจเนี่ยสามารถเข้าไป กัน ตัวของบัญชีได้เลยนะครับโดยที่สามารถควบคุมได้ในระยะไกลนะเพื่อป้องกัน <coughs> ทีนี้ ต้องบอกก่อนครับว่าจากข้อมูลเนี่ยการหลอกลวงมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็การหลอกลวงหลักๆเนี่ยจะหลอกลวงด้านการลงทุนครับอ้างว่าชวนไปลงทุนลองลงมาก็อ้างว่าเฮ้ยจะหางานให้ อย่างต่อมาก็คืออ้างเหมือนคนไทยเลยครับ13% นะเดี๋ยวผมไล่ทีละเปอร์เซ็นต์แล้วกันหลอกลงทุนเนี่ยอยู่ที่ 28.8% ครับอ้างหางานเนี่ยอยู่ที่ 14% อ้างโทรมาว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย 13.6% นะครับแล้วก็หลอกลวงด้วย malware อีก 11.6% มีรายงานออกมาครับว่าคนสิงคโปร์ท่านหนึ่งแล้วกันนะสูญเสียเงินไปกว่า125ล้านเหรียญสิงคโปร์นะ เยอะแค่ไหนก็ประมาณ 3,000 ล้านบาทครับในรูปแบบคริปโตเคอเรนซีนะครับหลังจากที่กดลิงก์สัมภาษณ์ปลอมเข้าไปแล้วก็สั่งให้ดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วก็รันสคริปต์บนโน้ตบุ๊กนะครับแล้วโค้ดนี้ก็พุ่งไปที่กระเป๋าตังค์แล้วก็ดูดเงินไปหมดเลยก็ต้องบอกเลยครับว่าขนาดคนสิงคโปร์ที่ว่าฉลาดฉลาดนะสแกมเมอร์มันก็ฉลาดกว่าแล้วก็ใช้วิธีที่โหดมากยิ่งขึ้นนะครับของเรานี่แค่โทรมาหลอกใช่ไหมอันนี้คือ บุกโจมตีเข้าไปในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลแล้วก็ขโมยจากกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์กันเลยทีเดียว ก็ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหโหดมากนะฟังเสร็จแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่า ต้องระมัดระวังจริงๆครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่จะลงทุนก็ต้องแยกคอมพิวเตอร์กันหน่อยนะอย่าใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันนะครับจะได้ปลอดภัยกันด้วยนะครับรายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ
คิดเห็นยังไงก็
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดงี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ